วดา โปรด มา ช่วยเหลือมนุษย์และดวงวิญญาณ สรรพสัตว์ทั้งหลายณการเวลานี้ต้องการความเมตตาความช่วยเหลือแล้ว อ้าวขอเชิญท่านเทวดาประทับบนอาสนะอันศักดิ์สิทธิ์โปรดสัตว์ด้วยเถิด อ้าวท่านเทวดาเสด็จมาแล้วขอเชิญนั่งบนอาสนะ เสวยน้ำชา ให้เป็นสิริมงคลด้วยเถิดอ้าวว่ามา ชื่ออะไรจ๊ะ
วีรยศครับผม
ชื่อ
วีรยศ
เอาเบอร์อะไรวะเบอร์สองหรือเบอร์หนึ่ง อ้าวเบอร์สองว่ามามีปัญหาอะไรจ๊ะ ปัญหาคืออะไร
ก็ทำธุรกิจติดๆขัดๆครับตอนนี้แล้วผมก็เป็น
มีปัญหาเรื่องการงานการเงินหรือเปล่า
ใช่ครับผมการงานการเงินครับผม
การงานการเงินเป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นเมื่อช่วงหลังโควิดมาแล้วครับผม2-3 ปี
3-4 ปีมานี้
ครับผม
ไม่ได้ เป็นไปอย่างที่คิดเลย
ใช่ครับ
หัวมันทิ่มลงหรือไง
ใช่ครับผม
ธุรกิจหัวมันทิ่มลงแล้วท่านเทวดา ปัญหาสุขภาพมีอะไรบ้าง
ผมเป็นต่อมลูกหมากโตตอนนี้ครับผม
ต่อมลูกหมากโตอีกแล้ว แล้วมีอะไรอีกหรือเปล่า
ก็
สุขภาพ
เรื่องความดันโลหิตสูงครับผม
ความดันโลหิตสูงอีก ไปทำเรื่องเด็กมากี่คน
ของผมน่าจะคนหนึ่งครับผม
คนเดียว
ครับผม
ไปทำเรื่องเด็ก รู้มาหนึ่งคนใช่ไหม
รู้มาหนึ่งคนครับ
น่าจะมีมากกว่านี้ไหม
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจท่านเทวดามีเด็กแค่หนึ่งคนใช่ไหม
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นแล เท่าที่เห็นแลเห็นนั่นแหละหนา แต่ข้านี้มองเห็นเป็นสองครา นี่แหละหนามองเห็นเป็นเช่นนั้นเอ๋ย
สรุปแล้วที่เข้าใจว่าหนึ่งคนความจริงคือสองคน
ครับ
อ้าวสองคนต้องการให้เด็กอยู่หรือต้องการให้เด็กไป
ต้องย้ายไปเกิดใหม่ครับ
ต้องการให้เด็กไปเด็กทั้งสองคนทำให้เกิดปัญหาการงานการเงินสุขภาพเสียหายใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เคยบอกเคยเอ่ยขานนั่นหนา ว่าใครมีเด็กเกี่ยวข้องครา ชีวิตหนาลำบากไปหมดแล
อ้าวพร้อมหรือยังที่จะให้เด็กไปเกิด
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วท่านเทวดาจะทำอย่างไรได้บ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้รู้กันนั่นแหละหนาภาวนารักษาศีลกันละคราทำกันได้ไหมหนาแหละท่านแล
ถือศีลแปดไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
30 วันนั่นแหละหนาทำกันได้ไหมเล่าเอ่ย
ทำได้ครับแต่ยังไม่ใช่เวลานี้ครับผม
อีกกี่เดือน
เริ่มวันที่6เดือนหน้าครับผม
เดือนหน้าใช่ไหม
ครับผมประมาณ6เดือนหน้าครับ
อ้าวขอเป็นเดือนหน้าวันที่เท่าไหร่ประมาณ
วันที่6ครับ6กรกฎาคมครับผม
ก็คืออีกไม่กี่วันนี้เหรอ
ครับผม
ต้นเดือนหน้าจะมาทำให้เด็กแล้วท่านเทวดา
ต้นเดือนหน้าใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ทำให้เด็กกันใช่ไหมเล่าค่ะ
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
พอรู้ไหมเด็กที่ไปทำแท้ง
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ทราบเลยท่านเทวดาเป็นชายหรือเป็นหญิง
ค่ะหลวงตา
เป็น ลูกสาวเหรอ เป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งเป็นใคร
เป็นสาวค่ะหนูเป็นแฟนจ้ะ
แฝดคู่เหรอ
ค่ะ
หญิงหญิงเหรอ
ค่ะ
โอเคหญิงหญิง ติดตามตลอดหรือเปล่า
ค่ะหลวงตาเซลฟี่ก็ต้องทำอย่างนี้ค่ะ
เซลฟี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อชอบถ่ายกล้องเหรอ
ชอบค่ะ
อ๋อ ก็ถ่ายอย่างเดียวก็พอทำไมต้องไปทำให้เกิดความเจ็บปวด
แอปแอปแอป
แอปเหรอ
แอปอะค่ะแอปให้มันแบ๊วอะค่ะ
แอปเบลแอปเบลโอเค แล้วการงานการเงินติดขัดเกี่ยวเปล่า
หนูกำลังทำงานอยู่ค่ะ
หามุมสวยมุมเท่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่มุมของหลวงตาไม่
ไม่ได้หรอกเอาไปเกิดใหม่ดีกว่า
สวยเลย
แล้วไปทำเองเลยอย่าไป
แอปแบ๊วมัน
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าเหรอคะ
ไม่เข้าไม่เข้า
ที่ทำมาไม่เข้าเลยเหรอคะ
เอาตัวจริงดีกว่า
เหรอคะพยายาม
เอาไปเกิดใหม่ ตามนี้ชื่ออะไรบอกมาหญิงหญิง
นี่นะคะชื่อน้องแอฟกับน้องอุ๊บค่ะ
แอปอุ๊บ
ค่ะ ในเพจของพวกหนูนะคะติดตามได้นะคะน้องแอฟกับน้องอุ๊บอะค่ะ
อ๋อติดตามโซเชียลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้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  โอเคโอเคโอเค
พอไหวไหมคะ
พอฝืนทนกินอะไรกินน้ำเปล่า
กินค่ะ
บอกมา
เราจะต้องกินเป็นตัวอย่างอะค่ะ
กินอะไร
กินทุกอย่างอะค่ะที่เป็นตัวอย่างเราจะต้องค่อยๆกินแล้วก็กินให้เขาดูว่ากินยังไงอะค่ะ
สักสามอย่าง
ได้ค่ะ
เอาอะไรบ้าง
กินสปาเกตตี้ก่อนเราต้องออกแนวนอกก่อน
สปาเกต
ต่อมาก็มาส้มตำไก่ย่างอะค่ะ
ส้มตำไก่ย่าง
ค่ะต่อมาเราก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะหลวงตา
ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เรียบร้อยเอาชุดอะไร
<laughs> ชุดเนี่ยต้องเอาให้เด่นเลยนะคะเพราะว่าบางครั้งเราต้องออกโซเชียลค่ะ
เด่น ชุดอะไรบอกมา
ชุดหนูต้องมีกระเป๋าด้วยสายเดี่ยวด้วยกางเกงด้วยกระโปรงด้วยให้มันแมทกันนะคะ
ให้มันแมทการอาเงี้ยกระโปรงสอง
ค่ะ มันจะมีที่คาดผมเลย
กางเกงสองตามนี้ผู้หญิง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาไปแบ่งกันคู่ไงใส่เหมือนกันไง
ใส่เหมือนกันนะคะ จะมีที่คาดผมเป็นกระต่ายด้วยนะคะ
คาดผมอีกสอง
ค่ะ มีรองเท้าด้วยนะคะรองเท้า
เรียบร้อย รองเท้าอีกสองคู่โอเคทุกอย่างเป็นสองคู่หมด
ค่ะ ค่ะ
ตามด้วยปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ปล่อยลาย
ปล่อยปลาหมอ10 ตัวปลาไหล10 ตัวพอแล้วค่ะ
หมอ10ตัวไหล10ตัว
ค่ะแต่ว่าเวลาปล่อยเราต้องทำถ่ายคอนเทนต์ด้วยนะคะ
คอนเทนต์นะ
ถ่ายด้วยนะคะพ่อต้องถ่ายด้วยนะพ่อ
โอเค
ได้จ้ะ
เราจะเอาเราจะดังไป
เดี๋ยวเวลาเขาปล่อยปลาถ่ายด้วย
ใช่ค่ะหนูจะต้องถ่ายหนูต้องถ่ายชุดถ่ายด้วยค่ะ
โอเคตามนี้
ค่ะ
สังฆทาน
สังฆทาน2 ชุดค่ะ
สองชุด
ค่ะ
โอเค
แต่เวลาถวายพ่อต้องถ่ายคอนเทนต์ให้หนูด้วยนะเราต้องทำถวายแล้วว่าเรามาใกล้ชิดพระเราก็ต้องถวายพระ
ได้ครับ
พูดง่ายต้องทำ
เรา เป็นคนมีศีลมีธรรมเราทำบุญบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
สร้างภาพสร้างภาพ
ค่ะเป็นค่ะเขาเรียกช่างภาพเหรอคะ
โอเค สร้างภาพง่าย
อ๋อไม่ใช่
ให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนดี
ใช่ใช่ค่ะนั่นคือจุดประสงค์ให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าของสังคมเราเป็นคนดีเราทำเพื่อสังคมกินเราก็ไม่ต้องกินมุมมามเหมือนคนอื่นคนอื่นเขาช่างท่าทำเป็นกินมุมมามแต่เราจะกินให้ดีๆและสนับสนุนของไทยอะค่ะอย่างส้มตำไก่ย่างนี่ของไทยเราต้องสนับสนุนนะคะ
พูดเร็วไปไม่เป็นกุลสตรีแล้วพูดช้าๆหน่อย
อันนี้ไม่ได้ออกคอนเทนต์ค่ะก็เลยไม่เป็นรายงานค่ะ
พูด บอกฝึกไว้ฝึกไว้
ค่ะ
พูดให้มันพอดีพองาม
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวอะค่ะก๋วยเตี๋ยวเราก็จะเป็นของไทยของไทยที่ดังที่สุดนะคะที่เธอชอบมากคือก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือเราจะต้องลวกเส้นที่แช่นิ่มๆแข็งไปไม่ดีนะคะหลวงตา เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยคนไทยหรือคนต่างชาติก็จะนิยมมากเลยอะค่ะ
โอเค โอเคสนับสนุนท่องเที่ยวไทยตามนี้
ใช่ค่ะนี่คือจุดประสงค์ของพวกหนู
เรียบร้อยไปได้รีบไปเกิด
ไปแล้วเหรอคะ
ครบแล้วเดี๋ยว
ยัง พูดไม่หมดเลยอะค่ะ
พอแล้วเดี๋ยวเขาจะได้รีบไปจัดการได้
หลวงตาหลวงตาไม่สน
ใช่ ตั้งใจบวชจะได้ไปเกิดตามนี้
หลวงตาไม่สนใจทำคอนเทนต์
แอปอุ๊บ สนใจไงให้เขาไปรีบจัดการให้
เหรอ
แล้วก็อธิษฐานให้ไปเกิดเป็น อะไรวะนักสร้างคอนเทนต์เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคเป็นดาว
เป็นดาว
อะไรวะดาวโซเชียล
ใช่ค่ะ
ได้ทุกแพลตฟอร์ม
ค่ะหลวงตาถ้ามาเต้นก็ได้นะคะหลวงตา
ไม่ต้องเต้นแล้ว <laughs> นิ่งเหรอ ภาพนิ่ง
ค่ะภาพนิ่ง
มีทุก action
ได้ค่ะน้ำเต้นก็ได้ค่ะ
ไปได้แล้ว
โชว์เต้นเลย
bye bye จบ รีบไปเกิดเขาให้ไปเตรียมข้าวของแล้วไง
ค่ะ
ตามนี้
ค่ะหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะ หลวงตา
สาธุอย่าให้เจ็บให้ปวดอาตายใครอีก มาชื่ออะไร
ชื่อธนาภาค่ะ
ปัญ